คุณผู้ชมครับมาเริ่มต้นนะครับด้วยเหตุการณ์สะเทือนขวัญกันหน่อยครับ ลูกชายหลอนน้ำกระท่อมนะครับแล้วปรากฏว่าหาสายชาร์จมือถือไม่เจอนะไม่รู้จะทำยังไงครับตอนนั้นเนี่ยก็เลยไปถามแม่แล้วก็ทะเลาะกับแม่สุดท้ายเอาค้อนปอนมาทุบหัวแม่ตายคาที่เลยครับต่อหน้าต่อตาเด็กอายุ4 ขวบซึ่งเด็กคนนั้นก็คือลูกชายของผู้ก่อเหตุนั่นเองครับ
แค่สายชาร์จมือถือนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นเหตุมาจากถ้าพูดกันไม่อ้อมค้อมก่อนน้ำกระท่อมเนี่ยแหละครับผมเอาละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับในตำบลแหลมประดู่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราครับตำรวจภูธรบ้านโพ ไปที่บริเวณหน้าบ้านนะครับที่เกิดเหตุพบศพผู้เสียชีวิตครับเป็นหญิงหนึ่งราย และก็เป็นแม่ของผู้ก่อเหตุครับชื่อว่านางวารีอายุ50ปี นางวารีเนี่ยถูกค้อนปอนทุบที่บริเวณศีรษะจนยุบเลยนะครับ ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมทีมข่าวเราก็ไปเจอกับสามีของนางวารีครับชื่อว่านายเรวินอายุ54ปีแล้วก็เป็นพ่อของผู้ก่อเหตุให้การว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนครับดูแผนผังเลยครับ ผู้ก่อเหตุก็คือตัวนายณัฐวุฒิครับอายุ26ปีซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยแหละครับ ทีนี้บ้านหลังนี้อยู่กันกี่คนคุณผู้ชมบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่กันทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับมีตัวนางวารีอายุ50ปีซึ่งเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุ ตัวแม่เนี่ยถูกค้อนปอนทุบศีรษะจนเสียชีวิตครับส่วนนายเรวินอายุ54ปีเป็นพ่อของผู้ก่อเหตุแล้วก็เป็นสามีของนางวารีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับพ่อเนี่ยรอดหวุดหวิด เดี๋ยวค่อยเล่าครับว่าทำไมพ่อถึงรอดหวุดหวิด และที่สำคัญบ้านนี้มีตัวนายณัฐวุฒิอายุ26ปีครับเป็นลูกของนางวารีและนายเรวินและอย่างที่คุณปิ๊กบอกไปบอกว่าที่น่าสะเทือนใจมากบ้านหลังนี้มีเด็กชายวัย4ขวบครับเป็นลูกชายของผู้ก่อเหตุก็คือลูกของนายณัฐวุฒิเนี่ยแหละแล้วก็เป็นหลานของผู้เสียชีวิตด้วยเห็นเหตุการณ์ฮะย่าถูกพ่อของตัวเองฆ่ากับตาคือเห็นเลยว่าพ่อฆ่าย่าครับคุณผู้ชม
ขณะเดียวกันครับนายเรวินพ่อของผู้ก่อเหตุครับให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายณัฐวุฒิลูกชายมีปากเสียงกับนางวารีคนเป็นแม่นะครับเพราะว่าหาสายชาร์จมือถือไม่เจอนะครับตอนนั้นพ่อบอกว่าอ่ะก็ไปเอาสายชาร์จตัวเองมาให้ลูกชายแทนคิดว่าเรื่องราวมันคงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เลยกลับเข้าไปนอน จนกระทั่งประมาณเที่ยงคืนกว่าๆครับนายเรวินบอกว่าได้ยินเสียงดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บหลายครั้งฮะเหมือนใครมาทุบอะไรก็พยายามจะออกจากห้องมาดูแต่เปิดประตูออกมาไม่ได้ครับเหมือนกับว่าประตูมันถูกล็อกจากด้านนอกแสดงว่าลูกชายเนี่ยล็อกขังพ่อเอาไว้ครับก่อนที่จะไปก่อเหตุทุบหัวแม่ตัวเองจนตายเนี่ยแหละครับ คือตอนนั้นนะครับตัวนายเรวินนะครับพ่อของผู้ก่อเหตุพยายามตะโกนเรียกลูกชายฮะจนกระทั่งลูกชายเนี่ยเดินมาเปิดประตูห้อง แล้วก็บอกพ่อบอกว่า พ่อผมฆ่าแม่ไปแล้วนะ
อุ้ย
แล้วไม่จะบอกเฉยๆแค่นี้ฮะคุณผู้ชมฮะในมือถือค้อนปอนเหมือนเตรียมจะทุบหัวพ่ออีกคนนึงอ่ะ
อ๋อพูดเต็มปากเต็มคำเลยนะว่าฆ่าแม่ไปแล้ว
คือเหมือนตอนนั้นมันน่าจะหลอนอะไรไปหมดแล้วครับก็เหมือนเอาค้อนปอนเนี่ยไปทุบหัวแม่แล้วปุ๊บเนี่ย พ่อบอกให้เปิดประตูใช่ไหมก็เปิดประตูมาให้พ่อแล้วมือเนี่ยถือค้อนปอนกำลังจะทุบหัวพ่ออีกคนนึงฮะ คนเป็นพ่อเนี่ยเห็นจังหวะนั้นครับก็เลยบอกว่าเฮ้ยใจเย็นลูกนี่พ่อเองนี่พ่อเองแล้วก็เอามือเนี่ยไปจับค้อนที่อยู่ในมือของลูกนะครับก่อนที่ลูกเนี่ยจะปล่อยค้อนที่อยู่ในมือลง
อ๋อ
หลังจากนั้นครับตัวนายเรวินบอกว่าก็รีบวิ่งไปตามหาญาติแล้วก็เพื่อนบ้านเลยครับ จังหวะนั้นเองครับนายณัฐวุฒิลูกชายเนี่ยก็ลากศพแม่ตัวเองออกมาหน้าบ้านแล้วก็เตรียมกล่องพลาสติกจะเอาแม่เนี่ยยัดใส่ในกล่องนั้นแล้วก็เอาใส่รถซาเล้งจะเอาศพแม่ไปทิ้งฮะ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับเมื่อกี้นี้ทราบกันแล้วใช่ไหมฮะคุณผู้ชมฮะมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเด็กอายุ4 ขวบเท่านั้นเองซึ่งก็คือลูกชายของนายณัฐวุฒิผู้ก่อเหตุนั่นเองครับ ขณะที่ทางญาตินะครับตอนนั้นวิ่งเข้าไปในบ้านก็เห็นตัวเด็กคนนี้ครับยังอยู่ในอาการตกใจ
โอ้
คือตัวสั่นยี่ๆเลยฮะคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเด็กเนี่ย ไปเห็นอะไรต่อหน้าต่อตาแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่มันสะเทือนใจเหลือเกินครับ
4 ขวบนี่รู้เรื่องแล้วนะฮะ
แล้วปกติเนี่ยคือตัวเด็กคนนี้มักจะนอนอยู่กับผู้ตายก็มีศักดิ์เป็นย่าก็นอนกับย่าทุกๆคืนอยู่แล้วครับแล้วต้องมาเห็นพ่อตัวเองเนี่ยฆ่าย่าแบบนั้นนะฮะ
ครับ
ญาติเห็นก็เลยต้องรีบนำตัวเด็กเนี่ยออกจากบ้านเลยฮะแล้วก็ค้อนปอนเนี่ยโยนไปทิ้งหน้าบ้านเลยเพราะว่ากลัวเดี๋ยวนายณัฐวุฒิเนี่ยจะเอาค้อนกลับมาทำร้ายผู้คนในบ้านอีกนะครับ คุณผู้ชมไปฟังเสียงญาติแล้วก็พ่อของผู้ก่อเหตุนิดนึงครับ
เขา
กินน้ำกระท่อม
กินเยอะแค่ไหนครับวันหนึ่งกินเยอะมากไหมครับ
กินทุกวันนะเมื่อคืนเนี่ยเรื่องแบตเตอรี่หายแม่เขาก็ด่าเขาก็ชาร์จไม่ได้เนี่ย แต่ผมก็บอกให้นอนแล้วผมเข้าไปนอนข้างใน แต่นี่ได้ยินเสียงตบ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 มันเหมือนอะไรทุบ แล้วผมก็เอาเปิดประตูไม่ได้อายชาย เปิดประตูนี่อะไรกันข้างนอกอ่ะเงียบไม่มีเสียงแล้วพักก็บอก หนูตีแม่ตายไปแล้วอ่ะ ทำไมแล้วเปิดมาปุ๊บถือค้อนจะตีผมอีก ผมก็จับค้อนแล้วบอกพูดมันก็มันบอกว่าใจเย็นๆนี่พอนะ แล้วก็วางค้อน
ตอนตีอ่ะลูกเขานอนอยู่กับแม่เขาได้ไหม
นอนกับแม่เลย
โหแสดงว่าตีต่อหน้าลูกตัวเองเลยเหรอสงสัย
ตอนนั้นน่ะน้องปังตอนนี้น้องปังยังสั่นไม่หายเลยที่ตอนหน้าลูกตัวเอง
โหตายแล้ว
อืม
เด็กต้องให้พม.เข้ามาดูแลนั่นน่ะ
เออไม่งั้นโห
เนี่ยแล้วหนูก็เลยให้ตาเขามารับหนูไม่กล้าให้เขาเห็นเนาะหนูก็บอกโทรให้ตาเขามารับไปก่อน
ต้องให้หมอมาดู เออ
นักข่าวบอกว่าเด็กต้องให้พม.ดูแลเลยนะครับคุณผู้ชมหลังก่อเหตุปรากฏนายณัฐวุฒิยังเดินไปหาญาติแล้วถามว่าพ่อกับแม่ผมหายไปไหน ด้วยความเคารพคงหลอนจัดมากเลยนะฮะ ญาติพยายามเกลี้ยกล่อมครับจนสามารถควบคุมตัวนายณัฐวุฒิเอาไว้ได้แล้วถึงขนาดต้องเอาเชือกมาวัดไว้อะฮะเพื่อรอให้ตำรวจมารับตัวไป ขณะที่ผู้เป็นพ่อครับนั่นก็คือทางด้านของนายเรวินเปิดเผยกับทีมข่าว บอกแบบนี้บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายอ่ะเคยบอกว่ามีเสียงดังจี๊ดๆในหัวอยู่ตลอดเวลา และไม่รู้ว่าพ่อเป็นใครคือพูดง่ายๆจำพ่อตัวเองไม่ได้แล้วอะครับพ่อก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับจริงๆพาลูกชายไปรักษาที่โรงพยาบาลจนอาการดีขึ้นแล้วพ่อก็เชื่อว่าลูกจริงๆอ่ะหายดีแล้วด้วยซ้ำหายเป็นปกติเพราะลูกชายเนี่ยไปช่วยพ่อกับแม่ขายของตามตลาดนัดเหมือนคนปกติทั่วไป และก่อนจะเกิดเหตุครับยังขับรถให้พ่อกับแม่เนี่ยไปหาซื้อของที่ตลาดสำเพ็งกรุงเทพเพื่อว่าจะเอาของจากสำเพ็งเนี่ยมาขายที่ตลาดนัดอยู่เลย พ่อของนายณัฐวุฒิก็เลยเชื่อว่าสาเหตุที่ถึงขนาดถือค้อนปอนทุบหัวแม่จนตายเนี่ยนะฮะเชื่อว่าเป็นเพราะลูกชายเนี่ยชอบดื่มน้ำกระท่อม ดื่มเป็นหม้อๆแล้วดื่มทุกวันเลยจนหลอนแล้วก็ก่อเหตุสลดครับลองไปฟังเสียงของพ่อผู้ก่อเหตุอีกรอบนึงครับผม
นี่พ่อหนูเปล่าเนี่ย อ้าวทำไมไม่ใช่พ่อผมก็เลยบอกเลยเรียกหมอมาเลย แล้วเขาก็พาไปโรงพยาบาลกลับมาก็ดีๆคุยไม่เป็นไรแล้วเมื่อคืนเขาก็ไปซื้อของกับผมมา ก็ไปช่วยผมขายของเมื่อวานก็ไปช่วยขายของเมื่อคืนก็ไปขายของกลับมา ไปซื้อของเขาก็ขับรถกลับมาดีๆนี่แหละ
ขณะเดียวกันครับตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุนะครับไปที่สถานีตำรวจภูธรบ้านโพนะครับพบว่าสีหน้าค่อนข้างจะเคร่งเครียดนะฮะน่าจะรู้ตัวแล้วนะฮะว่าเป็นคนฆ่าแม่ตัวเองกับมือนะครับ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดฮะคือเด็กน้อยวัย4 ขวบคุณผู้ชมฮะลูกชายของตัวผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
ครับผม
ที่ตอนนี้ญาติๆบอกว่าเดี๋ยวจะต้องให้เจ้าที่พมเนี่ยเข้ามาดูแลเยียวยาจิตใจน้องนะครับและตอนนี้ก็เอาน้องเนี่ยไปฝากไว้ที่บ้านตาของน้องก่อนนะฮะเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งว่าหลังจากนี้ใครจะเป็นคนที่รับเลี้ยงดูน้องต่อไปนะครับ
ครับ ครับ เพราะว่าสภาพจิตใจที่คุณปิ๊กบอกไปต้องเยียวยานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม